สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผม เกษตรแดนใต้นะครับ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีก เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับ เนื่องด้วยว่า ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบ สองปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับจะครบสองปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตทุเรียน ของ ผมเองนะครับ ในระยะเวลาสองปีนะครับ ก็ วันนี้ วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหก สิบเก้า นะครับ มาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้การถางป่าของกับผมเองนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์ นะครับ ความจริงแล้วผมเองก็อยากจะ ถางให้เสร็จก่อนปีใหม่นะครับ เนื่องด้วยว่ามีอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าหรืออะไรต่างๆนะครับ ได้ มีการ พังเสียหายหรือแม้กระทั่ง การถางป่านะครับ ก็พบอุปสรรคนะครับ เนื่องด้วยว่ามี รังต่อรังแตนนะครับ ที่มาสุมทำรังอยู่ในป่าพงหญ้านะครับ ซึ่งก็ เพราะเหตุนี้ครับ ผมเองก็จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานพอสมควร เนื่องด้วยว่าแมลงมีพิษเหล่านี้ หากโดนเข้าไป สักตัวสองตัวนะครับสำหรับคนที่แพ้นะครับ ถึงกับเข้าโรงพยาบาลหาโรงหมอเลยนะครับ ส่วนถ้าคนที่ไม่แพ้ก็เจ็บตัวกันนะครับ ทางที่ดีคือเราอย่าเอาตัวไปเสี่ยงมากนะครับ การที่เราเข้าไปถางป่าเนี่ย ผมเองต้องหาจังหวะในการเข้าถางนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เนื่องด้วยว่า ตัวแมลง พิษต่างๆเหล่านี้ เขาจะสงบในยามกลางคืนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ทำการปิดจ็อบ ถางป่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ จุดที่ยากที่สุดและหินที่สุดก็จะอยู่ด้านล่างของต้นทุเรียนนี้แหละครับ ธรรมดาแล้วประมาณเจ็ดโมงนี่ครับ ตัวแมลงผึ้งต่างๆเนี่ยจะบินว่อนเลยนะครับ คิดว่ารังก็จะอยู่แถวนั้น วันนี้ผมก็มาทำการถางจุดสุดท้ายนะครับ ที่เหลือไว้ เนื่องจากว่าเห็นตัวแมลงผึ้งต่อต่างๆ เขาบินกันบริเวณโดยรอบนะครับ แถวนั้น บินกันบริเวณ โดยรอบๆแถวนั้นนะครับ เราก็ ไม่ทราบได้ว่ารังเขาอยู่ไหน ก็วันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ถางเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนสองปีนะครับ ส่วนผมเองมันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ ผมพูดตรงๆไม่อายนะครับ แล้วก็การดูแลของผมไม่ดีเท่าของ เพื่อน เนื่องจากว่า ผมทำงานคนเดียวนะครับ ดูแลคนเดียว ไม่มีทุน ไม่มีเงินเหมือนคนอื่นเขานะครับ ใช้ระบบจ้าง งานก็จะไวกว่า ส่วนของผมก็ ก็มีงานประจำด้วยนะครับ ว่างเว้นจากงานประจำผมก็มาทำสวนนะครับ วันนี้ก็ ให้ดูกัน พอประมาณคร่าวๆนะครับ ต้นเล็กก็มีนะครับไม่ใช่ว่าต้นขนาดนี้ แต่ถ้าเทียบกับของเพื่อน ในระยะเวลาสองปีหนึ่งเดือนของเขาต้นเท่าแขนนะครับ แต่ของผมก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนต้นเล็กจิ๋วๆก็มีนะครับบางทีก็ซ่อม นี่ก็ต้องซ่อมเหมือนกันนะครับยังเหลืออยู่ต้นหนึ่ง เนื่องจากว่าผมตัดหญ้า ตัดเพลินไปหน่อยนะครับ คิดว่าต้นทุเรียนเป็นต้นหญ้าไปด้วย ถางไปขาดไปสองสามต้นนะครับ ถามว่าเสียดายไหมเสียดายนะครับ แต่ก็ โทษใครได้ครับมันก็ต้องโทษตัวเอง ที่ทำงานสะเพร่าแล้วก็ใจลอยนะครับ ส่วนการทำงานของผมเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ผมจะไม่ค่อยมีเวลาทำงานกลางวัน ผมจึงต้องมา ทำงานช่วงประมาณ ตีสามตีสี่นะครับ ผมก็จะ ลุกขึ้นจากที่นอนนะครับแล้วก็ เดินทางมาในแปลงปลูกนะครับ เพื่อจะทำการเท่าทางหรือทำกิจกรรมต่างๆในสวนนะครับ กว่าจะ ผ่านไปได้แต่ละงานนะครับ ก็อาศัยเวลานะครับแล้วก็การทุ่มเท เนี่ยครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้นซ่อมนะครับปลูกมา สองปีกับหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าต้นนี้น่าจะอายุไม่ถึงครับเนื่องจากเป็นต้นซ่อม ก่อนหน้านั้นผม ปีแรกที่ผมปลูกผมจำได้นะครับ แล้งสุดๆนะครับ แล้งจนว่าจังหวัดอื่นนี้เขา ต้องมา ทำการซื้อน้ำเพื่อลดต้นทุเรียน บาง บางแปลงบางที่เขาต้องยอมสละลูกทิ้งนะครับเพื่อรักษาต้นเอาไว้ แถวจังหวัดจันทบุรีหรือ สุราษฎร์นครต่างๆนะครับทั่วไปเลยนะครับ แทบจะทุกจังหวัดนะครับ แล้งหนัก ปีนั้นผมก็ตายเยอะนะครับตายไปร้อยกว่าต้นนะครับผมบอกตรงๆอย่างไม่อายนะครับ ผมเองก็ประสบการณ์ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ มีความพยายามพอสมควรในการทำสวนนะครับ ก็ ตายไปร้อยกว่าต้นก็ กว่าจะได้ซ่อมนะครับต้องรอหลังจาก ลงปลูกไปรอบแรกอีก ร่วมเป็นครึ่งปีนะครับ หกเจ็ดเดือนนะครับ กว่าจะเริ่มลง ซ่อมใหม่ เนื่องจากรอฝนนะครับ ก็ ส่วนผมก็สังเกตได้จะมีทั้งต้นที่โตหน่อย แล้วก็เล็กลงหน่อยอะไรเงี้ยครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมดูแลเองก็ ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ว่างก็มาไม่ว่างก็ไม่มา บางทีขี้เกียจก็ไม่มา ผมบอกตรงๆนะ ไม่อายเลย ก็ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเวียนไปดูจุดอื่น ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดต การปลูกทุเรียนของผมเองนะครับ เกษตรแดนใต้ เนื่องในวาระครบรอบสองปีนะครับ สองปีเกือบจะอีกหนึ่งเดือนนะครับ ไปดูตรงจุดอื่นนะครับ เนี่ยแถวนี้จะเป็นแถวซ่อมหมดทั้ง แถวเลยนะครับ ต้นก็จะเล็กจิ๋วหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ไหนๆก็ขึ้นมาถึงบนนี้แล้วก็ ตรวจสอบระบบน้ำไปในตัวนะครับ เนื่องด้วยว่าจะทำการลด น้ำภายในวันสองวันนี้แล้วนะครับ เพราะว่า คนอื่นเขาก็ลดกันแล้ว มาล็อกขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาสิบนาทีนะครับ ก็น้ำเกือบจะเต็มถังนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ สิบห้านาทีก็ เต็มนะครับ ก็พอดีนะครับ ถ้าผมติดเครื่องจากข้างล่าง ขึ้นมาถึงด้านบนก็เวลาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต้องทำการตรวจสอบระบบเรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการ ลดในวันต่อไป ผมเองจริงๆจะลดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่านิสัยผมอย่างหนึ่งคือ ถ้างานไม่เสร็จเป็นอย่างๆผม เหมือนจะขัดใจนะครับ ผมก็เลยต้องถางป่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน วันนี้ก็ ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดนาฬิกา น่าจะประมาณสามสิบนาทีนะครับ ก็ หมอกในสวนก็ยังเยอะนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากว่า หัววาล์วบอลนี้นะครับ พอนานๆไปโดนแดดนะครับ สะกิดเพียงนิดเดียวก็ หัวหักได้เลยนะครับ เนี่ย ก็ต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องจากว่า ต่ออะไรก็ไม่ได้ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ตรวจสอบระบบเรียบร้อยก็ พร้อมเมื่อไหร่อีกวันสองวันผมก็จะ รดน้ำทันทีนะครับ เนื่องด้วยว่า ตอนนี้เข้าแล้งแล้วนะครับ แล้งมาได้สิบกว่าวันได้แล้ว คนอื่นเขาก็ลดกันแล้วแต่ผมยังครับ ก็เนื่องด้วยว่างานการ ถางป่ายังไม่ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่นิดหน่อยก็คือคงจะเป็นพวกกอไผ่ กอไผ่ผมก็คงใช้วิธีการ ใส่ ผงกำจัดกอไผ่นะครับ เนื่องด้วยว่าถ้าเราตัดแล้วเดี๋ยวเขาก็โตใหม่ ผมก็จะเสริมด้วยลำไยคิดตันอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ เอาไว้เป็นพืชทางเลือกแล้วกัน อย่างน้อยที่สุด ราคาผมไม่รู้นะครับอนาคต ก็ตัวเองได้กินนะครับ ส่วนถ้าจะได้ขายหรือไม่ได้ขายก็ อยู่ที่อนาคตค่อยว่ากันนะครับเนื่องจากว่า อีก สามสี่ ปีข้างหน้าไปนี้ เราไม่อาจทราบได้นะครับว่าราคาสินค้าแต่ละอย่าง แม้กระทั่งทุเรียน ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าราคาจะเป็น เหลืออยู่กี่บาท เหลืออาจจะบางทีอาจจะเหลือแค่สิบบาท สิบห้าบาท อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ แต่การที่เราลงทุนไปแล้วเราก็ต้อง ทำให้เต็มที่นะครับ เรื่องราคาค่อยว่ากันทีหลัง ครับ นี่ครับเครื่องที่ผมใช้นะครับ มิตซูบิชิ ที สองร้อย นะครับ เครื่องนี้ก็ประมาณราวๆยี่สิบปีแล้วนะครับ ที่ผม ซื้อมา ก็มีการซ่อมบ้างเป็นบางทีนะครับ อย่างเช่นแฮนด์พังมั่ง สายเร่งขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนตัวเครื่องก็ยังโอเคนะครับ บางทีก็อาจจะมีจุกจิกบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เนื่องจาก คาบิลตันหรืออะไรต่างๆก็ ทำการตรวจเช็คกันไปนะครับ เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ ทำการถางนะครับ ต้นทุเรียนก็ ถือว่า ก็ โต ไม่มากนะครับแต่ก็ พอดูได้นะครับไม่ไม่ถือกับว่าขี้เหร่มาก แต่บางต้นก็เล็กนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ คิดว่าน่าจะ เป็นต้นที่ ใหญ่สุดในแปลงเลยหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยว่า เท่าที่เห็นก็ น่าจะมีต้นนี้ครับ ใหญ่สุดได้มั้ง ไม่ค่อยได้ฉีดยานะครับ ใบก็อาจจะมีเสียบ้างเป็นบางที เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็ทำการรดน้ำแล้วก็ มีเวลาก็จะมาแต่งกิ่งนะครับ ถ้าอันไหนสูงเกินก็อาจจะต้องตัดทิ้งไป แล้วก็เลี้ยงกิ่งที่ว่า ใหญ่หน่อยนะครับ ถังน้ำนี้เป็นวางเป็นจุดเป็นจุดนะครับเผื่อบางทีเราอาจจะต้องทำการฉีดหญ้านะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็ราวๆประมาณ สิบสี่ไร่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นต้นทุเรียนด้านหน้านี้ไหมครับ ตรงหน้าจอเนี่ยครับ ตรงจุดนั้นแหละครับเหนือเหนือจากต้นทุเรียนมาประมาณหนึ่งร่อง แถวทุเรียนนะครับ จุดที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ครับ เนี่ยด้านหน้านี้ครับ จุดที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ครับ เนี่ย ตรงนี้ครับ ตัวต่อจะเวียนเต็มเลยนะครับ ผมเองก็กลัวนะครับ กว่าจะถางได้นะครับจุดนี้ผมต้องทำใจอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับกว่าจะเข้ามาทำการถาง ถางตะล่อมตะล่อมเข้าไปทีละนิดนะครับ ทีละล่องทีละล่อง เหลืออยู่จุดนั้นจุดเดียวนะครับตรงกลางนี่ครับที่ว่า หลังใบกล้วยไปหน่อยเนี่ยก็ เมื่อเช้านี้ก็ทำการถางถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ถางผ่านไปก็ไม่เห็นมีรังต่อนะครับ แต่ว่าไม่รู้มาจากไหนหรืออาจจะมาจากต้นไม้ผมก็ พยายามสังเกตแต่ก็ไม่เจอนะครับ แต่ว่าก็ปิดจ็อบไปได้สวยงามนะครับ เนี่ยยังเห็นอยู่เลยนะครับเนี่ยบิน บินเกาะยอดทุเรียน ตัวต่อนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขามาจากไหน แล้วก็บางจุด ที่เห็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมก็จะเป็นกอไผ่ ก็คิดว่าใช้ผงกำจัดไผ่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาลง แล้วก็มีบางต้นนะครับที่ว่าผมยังเว้นไว้ก็มี ตัวต่อนอนวันนะครับ ต่อนอนวันนี้ นิสัยของเขาก็คือ ชอบหากินในเวลากลางคืนนะครับ หากเห็นแสงไฟเห็นอะไรเขาก็จะบินเข้าหาแสงไฟนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนเขาเกาะได้เขาก็มีโอกาสที่จะกัดจะต่อยนะครับณด้านหน้านี้ครับด้านล่างที่ว่าตรงเป็นเป็นพุ่มเนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับเนี่ย ลูกกลมๆตรงกลางนี่นะครับ เป็นต่อนอนวันนะครับ ตัวสีแดงๆนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนเขาจะวิ่งหาไฟนะครับ ผมทำการถางมาถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยรอบๆเนี่ย วิ่งออกมาเต็มเลยนะครับบินออกมา บินออกมาหานะครับ ผมก็ วิ่งหนีนะครับ ก็โดนไป สองแม่นะครับ เขาต่อย เขาทำการวิ่งหนีนะครับก็เหลืออยู่ประมาณ พุ่มนี้นะครับ ประมาณ ต้นไม้ประมาณห้าหกต้นนะครับกับหย่อมนี้ เดี๋ยวผมจะพาพักพวกมามาเอารังมันก่อนนะครับจากนั้นผมก็ทำการ ฟันลง ให้เตียนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งรังนะครับ อันนี้เป็นรังแรกนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรังที่สองนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยลูกกลมๆเนี่ยครับ ต่อชนิดนี้ก็จัดว่าอยู่ในประเภทต่อนะครับ เขาชอบทำรังตามพุ่มหญ้าแล้วก็ใบกล้วยนะครับต้นกล้วย หรือ ในพุ่มหญ้ารกๆนะครับ การสร้างรังก็จะเหมือนต่อทั่วไปนะครับ ลูกกลมๆก็จะเหมือนคล้ายๆตะกร้อนะครับ เนี่ย ต่อชนิดนี้จะนอนกลางวันนะครับ คนใต้เขาเรียกว่าต่อนอนวันนะครับก็ แต่ถ้าช่วงกลางคืนเขาจะ ออกมาหาไฟนะครับถ้า ผู้ใดที่ กรีดยางหรืออะไรเนี่ย ถ้าเจอ ตัวนี้นะครับ ให้รีบดับไฟนะครับถ้าไม่ดับไฟเขาก็จะมากันเยอะนะครับ สามสี่ห้าตัวนะครับอาจจะเป็นอันตรายโดนชัยโดนต่อยได้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรังเดี๋ยวจะบอกพรรคพวกให้ มาเอาไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าของพวกนี้อยู่ไปก็ ถึงจะ ตามระบบนิเวศก็จริงแต่มันก็อันตรายนะครับ เราทางที่ดีก็ กำจัดได้ก็ กำจัดให้เขาไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะครับ กลางวันเขาจะนอนนะครับอุปนิสัยของเขา แต่ถ้ากลางคืนเขาจะล่าเหยื่อนะครับออกหากินนะครับ ฉายาว่าต่อนอนวัน ผมกะว่าจะหาเพื่อนมา เอาไปก่อนนะครับถึงจะทำการ ถางออกไป ก็มีอยู่ประมาณ ต้นไม้ก็ประมาณสี่ห้าต้นแล้วครับเดี๋ยวให้เพื่อนมาจัดการก่อน หลังจากนั้นผมก็ ทำการเอาลงนะครับ ตอนนี้ยังไม่สะดวกนะครับ เนื่องด้วยว่ายังมีอุปสรรคนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ เก้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่า ถางเสร็จเรียบร้อย โอเควันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ น่าจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ ขออวยพรปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยสมหวังสมปรารถนานะครับคิดสิ่งใด ก็ให้ สมดังตั้งใจนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการเงินนะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ จบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับผมสวัสดีครับ